เรื่องจริงผ่านจอ
การจากไปอย่างไม่มีวันกลับ คงเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยาก หากว่าใครต้องประสบพบเจอ แต่หากจากไปตามอายุขัย ก็ยังพอเข้าใจทำใจได้ และก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าจากไปด้วยอุบัติเหตุที่ต้นตอมันมาจากเรื่องที่ไม่คาดคิดและความมักง่ายของผู้คน มันจะกลายเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยาก เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแอน เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายรายนี้
มันไม่มีลางบอกเหตุไม่มีอะไรเลยใช้ชีวิตกันปกติโทรหากันทานข้าวหรือยังทำอะไรกินตอนเย็นถึงบ้านหรือยังเราคุยแบบนี้ตลอดทุกวัน เราเข้าใจเลยคำว่าล้มทั้งยืนเป็นไงเลยนะพี่ เราเราเราขาอ่อนเราเราทำอะไรไม่ได้เลย
น้องเขาเพิ่งจะได้เลื่อนตำแหน่งเขากำอนาคตเขากำลังไปได้ไกล เขาไม่น่าจะมา เสียชีวิตแบบแบบนี้จากความประมาทของคนคนหนึ่งที่ทำให้คนครอบครัวหนึ่งต้องต้องสูญเสีย
ไม่เคยคิดเลยนะ ไม่เคยคิดว่าลูกจะมาเป็นแบบนี้ คิดว่าอนาคตลูกยังไปอีกไกล ไม่คิดไม่ฝันว่าลูกเราจะมาเป็นแบบนี้ไง
เรื่องราวความสูญเสียนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ในทุกๆวันคุณแอนจะออกจากบ้านไปทำงานที่คลินิกความงาม ที่ห้างดังแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเธอจะออกไปทำงานตั้งแต่ สิบโมงเช้า และก็กลับมาประมาณ สามทุ่มของทุกวัน และวันนี้เองหลังจากที่คุณแอนเลิกงาน เธอเร่งรีบกลับบ้านเหมือนเดิมเพื่อมาหาลูก
วันที่เกิดเหตุณวันนั้นเลยเรา มีเวลาคุยกันแค่สามครั้ง ตอนเช้าก่อนเขาจะไปทำงานเขาจะวิดีโอคอล เพื่อให้เราคุยกับลูกว่าเราออกไปก่อนเราจะไม่ได้เจอลูกแล้วก็รอบที่สองก็คือช่วงเวลาสักประมาณบ่ายๆก็จะถามกันตลอดว่ากินข้าวหรือยังอยู่ถึงตรงไหนแล้วแล้วก็จะมีช่วงสุดท้ายก็จะเป็น ห้าโมงกว่าเกือบหกโมงเย็น ถามว่า วันนี้ทำอะไรให้กินเพราะเพราะแม่ไม่อยู่ปกติแม่แม่จะเป็นคนทำกับข้าวให้ถ้าถ้าสมมติแม่ไม่อยู่เราจะเป็นคนทำกับข้าวให้ลูกให้ให้คนในครอบครัวกิน
อีกไม่ถึงสามกิโลเมตรคุณแอนจะกลับถึงบ้านแล้ว แต่ในวันนั้น ขณะที่เธอเลี้ยวรถเข้าซอยแถวบ้าน ก็เจอกับกลุ่มควันที่มาจากการเผาไหม้ข้างทาง เธอจึงตัดสินใจขับรถฝ่าดงควันเข้าไป
สองทุ่มกว่าเราเราเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โทรหาแล้วเราเลยออกไปรอที่บ้านเพื่อนซึ่งมัน ห่างจากที่เกิดเหตุสักประมาณหนึ่งกิโลได้แต่เรารู้อยู่แล้วนะว่าตรงนั้นเกิดเพลิงไหม้อยู่แล้วแต่มันยังไม่แรงทีนี้พวกน้องที่นั่งอยู่เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอออกไปดูหน่อยเห็นว่าเขาเขาบอกกันว่าไฟมันเริ่มแรงเราก็นั่งอยู่เราเราเราไม่ได้คิดอะไร เราก็นั่งรอสักแป๊บหนึ่งเอ่อเราเราจะมี จี พี เอส ของกันและกันในในระหว่างแอปอ่าเราก็เห็นน้องอ่ะออกจากคลินิกมาสองทุ่มกว่าๆอยู่สายเสียแล้วอยู่สายเสียกำลังจะเข้าปากทางแล้วเราก็นั่งรอเรากะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกินสักสิบห้านาทีก็คงจะถึงเราทีนี้พอเรานั่งไปสักแป๊บหนึ่งเราดู จี พี เอส รอบสองน้องกำลังขับเข้ามาแล้วเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนกระทั่ง พวกน้องที่ออกไปโทรกลับมาบอกพี่มีชาวบ้านเขาบอกว่าเห็น Fortuner พี่โทรหาแฟนพี่ดิว่าถึงไหนแล้ว
ยิ่งขับเข้าไปเรื่อยๆกลุ่มควันก็ยิ่งหนาขึ้นจนทำให้คุณแอนมองไม่เห็นข้างทางเธอพยายามขับรถไปเรื่อยๆจนเกือบจะหลุดจากกลุ่มควันได้แล้วแต่รถของคุณแอนเสียหลักชนกับป้ายบอกทางเสียก่อนทำให้เธอและรถของเธอถลายตกลงไปในกองเพลิงข้างทางคุณแอนพยายามหนีออกมาจากรถพร้อมกับตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เนื่องด้วยควันบริเวณนั้นค่อนข้างจะหนาแน่นส่งผลให้คุณแอนสำลักควันและในที่สุดเธอก็สลบแน่นิ่งข้างหลังรถ
พอเราเปิด จี พี เอส รอบสามเนี่ย จี พี เอส อ่ะมันหยุดระหว่างตรงนั้นพอดีเราก็เลยขับรถออกไปพอขับรถออกไปพวกชาวบ้านพวกน้องบอกว่า เออน่าจะใช่รถพี่นะอะไรเงี้ย แล้วก็ ตอนนั้นอะเราใจไม่ดีแหละคือเราอยากอยากจะเห็นกับตาว่าใช่หรือไม่แต่พวกเพื่อนเขาก็ห้ามเราไม่ให้เราเข้าไปแต่ทีนี้ มันในความที่แบบว่าความกังวลของเราเราต้องวิ่งเข้าไปได้ผมก็เลยวิ่งผ่าไฟเข้าไปอีกรอบนึง แต่ว่าพอเราผ่าเข้าไปปุ๊บมัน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 สายไปแล้ว เราทำอะไรไม่ได้
เมื่อเปลวเพลิงสงบบวกกับลมเปลี่ยนทิศทางก็พบศพของคุณแอนนอนเสียชีวิตหลังรถของเธอเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงเข้าไปนำร่างอันไร้วิญญาณออกมาท่ามกลางการเฝ้ารออย่างมีความหวังของญาติญาติและคนในละแวกนั้น
ตอนที่เราเข้าไปเจอมันมันมันเป็นภาพที่แบบ อืมแบบ เราเรารับไม่ได้
คือครอบครัวเราไม่สามารถจับต้องน้องได้เลย อย่างเป็นเคสอื่นที่ประสบอุบัติเหตุเรายังสามารถจับต้องเนื้อตัวยังมองเห็นเขาในความสวยของเขาแต่เคสนี้เราจับต้องน้องไม่ได้เลย น้องเหลือน้อยเกินกว่าที่เราจะจับต้องเขาได้
แม่ย่าก็โทรบอกจ้ะ
เขาบอกว่าอะไรบ้างครับ
บอกว่าน้องแอนโดนไฟคลอก เสียชีวิตแล้วแม่ก็รีบมาดู ช็อกไปเลยค่ะ
ไม่มีใครคาดคิดว่าคุณแอนจะจากไปอย่างรวดเร็วแบบนี้ ไม่มีใครคาดคิดว่ามัจจุราชที่กระชากตัวเธอไปคือกลุ่มควันที่เกิดจากการเผาไหม้ข้างทาง ด้านคุณเบนแฟนหนุ่มของเธอยังคงเสียใจและก็กล่าวโทษตัวเองว่าถ้าหากวันนั้นเขารีบโทรศัพท์แจ้งคุณแอนว่ามีไฟไหม้ข้างทางก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ถามว่าแฝงไหมแฝงครับเพราะตอนเราล้มเขาเขาอยู่เขาเขาช่วยเราเขาคอยพยุงเราทุกเรื่อง วันถึงเราวันที่เราหาเงินไม่ได้ เขาก็ยอมอดกับเรา มีก็มีกินก็กินด้วยกันอดก็อดด้วยกันถามว่ากับตัวผมอะ มาอาจจะมีไม่มากหรอกแต่กับ ลูกกับกับทางทางแม่ของเขาเขาต้องดูแลทุกอย่างมันกำลังไปไปได้ดีครับ
ส่วนตัวคุณแม่คุณแม่โกรธไหมครับ
โกรธ โกรธมากเลยแหละ ใครมั่งจะไม่โกรธลูกตัวเองทั้งคนความหวังของพ่อแม่ พ่อเขาก็ไม่มีแล้วก็เหลือแต่แม่คนเดียวนี่ไง แล้วตอนนี้จะไปพึ่งใครลูกไม่มี ลำบากนะลำบากมากเลยอะ ลูกให้ความหวังแม่ตลอด
จากการสอบถามคุณเบนและชาวบ้านในละแวกนั้นก็ได้คำตอบว่าในพื้นที่นาผืนนี้มีการเผาทุกๆปีบางปีมีการเผา สองถึงสาม รอบด้วยกัน ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยมีใครต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ณที่แห่งนี้ จนมาถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้
ผมก็กลับจากตรงนู้นมาก็เพิ่งรู้ว่าตรงนี้รถหล่น
อ๋อ
ผมเฝ้าอยู่ตรงนู้นไงตรงอู่นะเพราะไฟมันจะไหม้อู่รถไถ
อืม อ๋อ
ก็สาเหตุเกิดจากการเผานาเนี่ย
อืมอยากจะฝากถึงพวกคนที่เผานากันแบบเนี้ยเผาอย่างเงี้ย
ก็คือก็พอเผลอก็ลักเผา
อืม
ทุกที่
อืม
ก็คือถ้าพอเห็นก็รับปากไม่ทำไม่ทำแต่พอเผลอก็
ก็ ใช่ ก็นี่เนี่ยมันก็ป้องกันยาก พอถ้าเกิดนั่นไม่รู้จะกันยังไงถ้ากันก็วันนั้นก็มีปัญหาอีก
หลังจากเหตุเราก็ทางตำรวจเนี่ยก็เห็นว่า เรื่องนี้มันเป็น มันเป็นอันตรายกับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็เป็นภัยกับ คนบุคคลทั่วไปนะครับเราก็ให้เจ้าที่ตำรวจเข้าไปลงพื้นที่ไปดูนะครับเบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นการจุดไฟเพื่อที่จะ เผาซังข้าวเพื่อเตรียมตัวที่จะทำการเพาะปลูกอะไรประมาณนี้เป็นเกษตรกรรมนะฮะ คนที่เผาหญ้าข้างทางเนี่ยน่าจะเป็นลูกจ้างของคนเช่านะฮะลูกจ้างของคนเช่าที่เช่านาผืนนี้นะฮะซึ่งเจ้าของ แล้วก็ผู้เช่าเนี่ยเราเรากำลังเชิญมาสอบปากคำในเรื่องของของความผิดในการดำเนินคดีนะถ้าเกิดแล้วเกิดเราได้ตัวผู้กระทำความผิดมาเนี่ย อันดับแรกเลยนะฮะอันนี้ก็คือในความผิดเกี่ยวกับพรบสาธารณสุขนะฮะในเรื่องของการเผาหญ้าเผาขยะนะฮะทำให้เกิด สิ่งน่ารำคาญแล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะฮะอันนี้ก็มีโทษ จำคุกนะฮะและโทษปรับนะครับอันนี้เป็นไปตามพรบสาธารณสุขอีกส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดทางด้านอาญานะฮะปอาญาในมาตราสองร้อยยี่สิบนะฮะก็เป็นความผิดทำให้เกิดเพลิงไหม้นะครับทำให้เกิดเพลิงไหม้แล้วก็ น่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับอันนี้ก็มีโทษนะฮะจำคุก ไม่เกินเจ็ดปีนะครับปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับส่วนความผิดอีกอันหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องมีการนำสืบนะครับว่า เนี่ยเราก็ต้องตอบสอบสวนนะฮะว่าพยานหลักฐานไปถึงหรือไม่นะก็คือความผิด ฐานกระทำประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายนะอันนี้เป็นความผิดในปอาญานะครับในมาตรา สองร้อยสิบเอ็ดนะฮะก็มีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทแต่ความผิดเนี้ยต้องมีการสอบสวนให้ชัดเจนให้ได้ข้อมูลก่อนนะถึงจะได้ได้ สามารถแจ้งข้อหาได้นะฮะ
เหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณแอนไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นในบ้านของเราซึ่งแต่ละครั้งที่เกิดก็มักจะมาจากความมักง่ายของคนที่มองข้ามความปลอดภัย และท้ายที่สุดผู้ที่สัญจรไปมาในละแวกนั้นก็กลับกลายเป็นผู้เคราะห์ร้ายส่วนผู้ก่อเหตุนั้นก็มักจะลอยนวลและก็ไม่เคยมีการตามตัวมาลงโทษได้สักทีหนึ่ง
บอกว่า ไม่ต้องเป็นห่วง ทุกอย่างทุกเรื่องที่ที่ที่เคยได้ได้ได้บอกได้คุยได้ปรึกษากันไว้เรื่องลูกทุกอย่าง จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ อยากให้น้องไปสู่สุคติที่ดี ไม่ต้องจองเวรจองกรรมอะไรกับใครคือไปตามภพภูมิของเราที่ดีดีกว่า เพื่อเพื่อความสงบของน้อง
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากกลุ่มควันส่งผลให้มีผู้ประสบเหตุจนได้รับบาดเจ็บทางร่างกายและก็เสียทรัพย์อีกด้วย นั่นก็คือเรื่องราวของคุณปูเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายรายนี้ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังเสร็จภารกิจที่ทำงานคุณปูเดินทางกลับบ้านตามปกติ โดยใช้เส้นทางถนนสายบางแม่ไม้บางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเธอใช้เส้นทางนี้กลับบ้านอยู่เป็นประจำแต่ไม่เคยมีอุบัติเหตุเลย จนมาประสบเหตุในครั้งนี้ครับ
ก็วันนั้นช่วงเวลาประมาณห้าโมงนะคะขับรถกลับบ้านจากในเมืองค่ะกลับกลับไปบ้านแล้วก็คือไปพอไปถึงตรงนั้นก็คือเห็นคนจุดไฟอะค่ะเห็นเขาเผานากัน อ่าก็ พอเข้าไปใกล้ๆก็นึก นึกยังไงไม่รู้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
คุณปูเดินทางไปได้สักพักหนึ่งก็เจอกับกลุ่มควันและกองไฟข้างทาง เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเพื่อนำคลิปคลิปนี้ไปโพสต์เตือนผู้ใช้รถใช้ถนนผู้อื่น ในระหว่างที่เธอกำลังถ่ายคลิปอยู่รถก็เคลื่อนเข้าสู่กองควันเรื่อยๆจนปกคลุมรถทั้งคัน
ช่วงเวลาแค่นาทีเดียวเองค่ะพอขับเข้าไปปุ๊บแล้วมันเกิดลมค่ะเกิดลมพายุพอดีค่ะก็คือพัด ควันปกคลุมเต็มหมดเลยอะค่ะซึ่งปกติแถวนั้นคือเขาก็จะจุดกันแล้วก็คือเคยผ่านแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนครั้งนี้ค่ะทุกครั้งคือรอดไปได้ค่ะ
ครั้งนี้คือแน่นหนาเลย
หนามากค่ะมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะเหมือนตาบอดเลยค่ะ
เมื่อมองไม่เห็นทางคุณปูก็ชะลอความเร็วรถทันทีพร้อมกับลดกระจกลงมาเพื่อที่จะดูทางแต่แล้วก็ยิ่งทำให้เธอมองไม่เห็นเข้าไปอีกนั่นก็เพราะว่ากลุ่มควันทะลักเข้าไปในรถส่งผลให้เธอสำลักควันเป็นอย่างมาก
เปิดกระจกค่ะ ตกใจแล้วคือมองไม่เห็นเลย ก็เลยเปิดกระจกค่ะ เปิดกระจกควันก็คือเข้ามาเลยค่ะ พอควันเข้ามาปุ๊บเราก็คือตกใจก็คือหักพวงมาลัยแล้วคือถอยหลังอะค่ะ ก็หล่นลงไปเลยค่ะ ลงกองไฟไปเลยค่ะ หล่นลงไปแล้วคือไปกระแทกท่อค่ะ รถก็เลยหยุด ถ้าไม่หยุดนี่น่าจะไหลลงไปไกลกว่านั้นนะคะ พอไปกระแทกท่อปุ๊บแล้วกุญแจมันสะบัดขาดเลย แล้วก็เอ่อรีบเปิดประตูลงจากรถค่ะ แล้วก็วิ่งหนีขึ้นถนนไปก็คือไปเจอคนอยู่บนนั้นแบบ เป็นสิบคนอยู่เหมือนกันค่ะ ที่เขาที่เขาพ้นไปได้แล้วค่ะ
คุณปูบอกกับเราว่าเธออาจตัดสินใจผิดพลาดที่ขับรถฝ่าดงควันเข้าไป จนส่งผลให้ตัวเองเกือบเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ แต่หากมองกลับถ้าวันนั้นเธอหยุดรถเพื่อรอควันสงบ คงต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมง นั่นก็เพราะว่าพื้นที่นาที่เผาในวันนั้นหลายไร่เลยทีเดียวครับ
แล้วก็คือคนทำนา อ่า คนที่เผา เผาฟางนะคะ วิ่งมาดูแล้วก็คือถามเราคำหนึ่งว่าขับยังไงให้หล่นลงไปค่ะ โกรธมากค่ะ คือก็ ก็เลยถามเขาว่าแล้วคือคุณเผาได้ยังไง เขา เขาก็คือไม่ตอบค่ะ และจากนั้นก็คือเหมือนมีลม พายุมาแล้วก็คือแบบลมแรงมากค่ะ แล้วก็คือฝนตกค่ะ ก็เลยวงกระจายแยกย้ายกันไปค่ะ แล้วก็ เอ่อ กลับไปที่บ้านก่อน แล้วก็กลับมา อ่า ตามรถยกมายกรถอีกทีค่ะ โดยที่เขาไม่ออกมาดูเลยค่ะ
ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีแม้แต่น้ำใจที่จะสอบถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง ทุกวันนี้คุณปูยังคงตั้งคำถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เป็นเพราะว่าตัวเธอเองหรือ ที่ทำให้เกิดเหตุขึ้นมา คุณปูจึงนำเรื่องราวทั้งหมดมาเรียกร้องความยุติธรรม
ก็มี เอ่อ ตัวท่อน้ำมันกับถังน้ำมันไหม้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ หลังรถเกิดไฟไหม้ แล้วก็ยางรถยนต์สี่เส้นไหม้หมดค่ะ ก็ค่าเสียหาย เอ่อ ประมาณ ห้าหมื่น ค่ะ
ครับ ส่วนตัวพี่พี่ปูได้รับบาดเจ็บอะไรไหม
เอ่อ มีตรงแขนช้ำนิดหน่อยค่ะ
คุณปูเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีเพื่อเอาผิดคนที่เผานาแต่เธอกลับเจอเรื่องที่ช็อกกว่านั่นก็คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถจับตัวคนผิดมาลงโทษได้โดยตรงต้องมีการร้องเรียนผ่านหน่วยงานอบต.ในพื้นที่เสียก่อน
เราได้ติดต่อเพื่อแบบหาคู่กรณี
อ๋อ ติดต่อค่ะ ก็คือ เอ่อ ไป ประสานงานกับที่อบต.บางใหญ่อะค่ะไปติดต่อที่อบต.ก็คือเหมือนเขาให้เขียนคำเอ่อยื่นไว้ว่าคือขออนุเคราะห์ให้หาคนมารับผิดอะค่ะ แล้วก็พออีกวันหนึ่งก็เอ่อเราก็โทรเข้าไปตามค่ะเขาก็ทำหนังสือส่งมาให้ว่าคือนัดคุยตอนนั้นเรื่องเกิดคือวันที่แปดพฤษภาคมแล้วก็เขานัดไปคุยวันที่สิบก็ได้มีเอ่อปลัดของอบต.แล้วก็คือคนที่เช่านาทำก็คือคนที่เขาเผานาแหละค่ะแต่พอมาคุยแล้วก็คือเขาบอกว่าคือเขาไม่ได้เผาค่ะก็ไม่มีการรับผิดชอบใดๆ
เมื่อจับมือใครดมกลิ่นควันไม่ได้ คุณปูจึงประสานทนายความเพื่อเอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทันที ซึ่งเธอบอกกับเราว่า สาเหตุที่ทำแบบนี้ นั่นก็เพราะว่าอยากจะให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเธอ จะช่วยหยุดพฤติกรรมความมักง่ายเหล่านี้ และอีกอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับใครอีก
ตอนนี้ก็คือเอ่อฟ้องคนที่จุดไฟก็คือเป็นคนเช่านาค่ะแล้วก็ฟ้องเจ้าของนาแล้วก็เอ่อ อบต.ค่ะในฐานะละเมิดไม่ปฏิบัติตามเอ่อข้อระเบียบที่เขาห้ามเผาอะค่ะ อ๋อตอนแรกไม่ได้อยากให้เป็นเรื่องเลยค่ะแจ้งเขาตั้งแต่แรกแล้วว่าคือเอ่อไม่ไม่ได้อยากจะให้เป็นเรื่องเพราะว่าคือหน่วยงานราชการกับหน่วยงานราชการเหมือนกันแต่ถ้า ไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่มีคนรับผิดชอบให้ก็คือจะดำเนินเรื่องจะร้องเรียนให้ถึงที่สุดอะค่ะซึ่งณตอนนี้คือไม่ได้คิดว่าอยากได้เงินแล้วแต่อยากให้พวกเขาหยุดเผานาค่ะ
อืมทำไมอ่ะ
คือมันอันตรายจริงๆอะค่ะ คือมันช่วงเวลาแค่แบบหนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ มันก็คือแบบทำให้คนเสียชีวิตได้แล้วค่ะ มันเร็วมาก
การเผาที่เพื่อทำการเกษตรยังคงมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องในบ้านของเรา ซึ่งในแต่ละปีก็พบเจอกับข่าวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการเผาที่นาอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในภาคกลาง สิงห์บุรี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม ซึ่งทุกวันนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศไทยของเราอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วนะครับ และนี่ยังมาช่วยกันเผาเข้าไปอีก ต้องฝากถึงยังเกษตรกรทุกท่านที่ยังมีพฤติกรรมแบบนี้ หยุดเถอะครับ วิธีการมีตั้งหลายแบบที่ไม่ต้องเผาทำแบบนี้นอกจากคนในจังหวัดจะไม่มีอากาศหายใจแล้ว ยังเสี่ยงต่ออุบัติเหตุถึงชีวิตอีกด้วย ก็ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยครับ เรื่องจริงผ่านจอ